ลูกโป่งมันสามารถยกบ้านได้ด้วยเหรอคะพล
มันขึ้นอยู่กับขนาดของบ้านครับ และขึ้นอยู่กับขนาดของลูกโป่งด้วย
โอ้
ตรงนี้มันเป็นปัจจัยหลักๆเลยครับที่จะมาบอกว่าเฮ้ยการที่เราจะใช้ลูกโป่งเนี่ยยกบ้านต้องใช้กี่ลูกแต่ถามว่าแล้วลูกโป่งมันยกบ้านได้จริงหรือเปล่า
นั่นสิคะ
ซึ่งตรงนี้มีข้อมูลมาจาก Royal Society of Chemistry
โอ
นะฮะเขาได้บอกว่าการที่บ้านเนี่ยจะสามารถยกไปได้ทั้งหลังเนี่ยเมื่อกี้เชอตอบว่ากี่ลูกครับ
้ 1 ล้านลูกค่ะ
ถูกต้องครับ
หุยจริงเหรอ แสดง
สุดยอดเลยฮะโอ้โหบ้านของเราพร้อมแล้วนะพร้อมอยู่จริงๆนะฮะ
ว้าว เรามา ลองกันเลยไหมคะว่ามันขึ้นได้เลยไหม
ได้ มาติดลูกโป่งกันเลยดีกว่าฮะ
เฮ้ยเรามัดก็ได้
มัดได้ใช่ไหมโอเค
ปึ๊บ
ปึ๊บ
ไม่ลอยค่ะ
มันไม่ลอยใช่ไหมฮะ ตรงนี้อย่างที่ผมได้บอกไว้ตอนแรกนะฮะว่ามันมีอยู่2อย่างนั่นก็คือลูกโป่งและตัวบ้านนั่นเองเพราะฉะนั้นแล้วครับเรา
เฮ้ย แต่ลูกโป่งมันก็ลอยอยู่นะ
ใช่เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยผมว่าเป็นที่บ้านแล้วล่ะ
อันนี้คือขวดน้ำธรรมดานะคะที่มีน้ำอยู่เล็กน้อย
แล้วลองดูครับ1 2 3เชิญปล่อยเลยครับ
อุ้ย
นี่เรียบร้อยไปแล้วครับบ๊ายบาย
ลอยไปแล้ว บ๊ายบายแปลว่าจริงๆแล้วนะของสามารถลูกโป่งสามารถทำให้ของลอยได้แต่ว่าสำหรับลูกโป่ง12
ใช่
ลูกนะตรงนี้จะต้องเป็นของที่มีน้ำหนักประมาณแค่30 กรัมเท่านั้นค่ะ
ใช่แล้วล่ะครับ